SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกอสังหากับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสัปดาห์นี้ทางรายการมีความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงของธุรกิจอสังหามาฝากกันอีกเช่นเคยครับซึ่งล่าสุดทางด้านบริษัท KD Asset and Development จำกัดนะครับได้ออกมาแถลงข่าวถึงการเปิดตัวโครงการใหม่นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าจับตามองอย่างมากเลยทีเดียวครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมในส่วนของภาพบรรยากาศภายในงานพร้อมเสียงสัมภาษณ์ของผู้บริหารค่ายนี้กันครับ
Oh, I'm in love, alone for today. I've been told, I've been cold, but I've come here to stay.
ต้องขอเรียนถามท่านผู้บริหารนิดนึงค่ะว่ามีความเป็นมาตลอดจนความชื่นชอบ
Oh, I'm in love, alone for today. I've been told, I've been cold, but
เริ่มไปปักหมุด ในพื้นที่ต่างจังหวัดเป็นครั้งแรกนะครับ เรา มองถึงศักยภาพของกลุ่มลูกค้าที่เรามีอยู่ในมือ แล้วก็เรามองถึงกลุ่มลูกค้าที่เป็น niche market ที่เขาต้องการที่อยู่อาศัยเนี่ย คราวนี้ เราก็ต้องมาถามตัวเองก่อนว่า มันมีตั้งแต่พัทยาหัวหินภูเก็ตเชียงใหม่นะครับ เขาใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็น local ด้วยซ้ำไปนะครับ ทำไมเราถึงไปเขาใหญ่ ตอนนี้ activity บนเขาใหญ่เนี่ยมันเปลี่ยนไปจากหลายๆปี ก็จะมีร้านอาหารดีๆ มีศูนย์การค้าต่างๆนะฮะค่อนข้างเยอะ ที่ดินแปลงเนี้ยก็จะอยู่ใกล้กับ Facility ทั้งหมดนะครับ สามารถที่จะขับรถแค่ 500 เมตรออกมาก็เจอถนนธนรัตน์ละนะครับ แล้ววิ่งแค่ประมาณสัก 3 โลเนี่ยก็เจอ พวกปาริโอนะฮะเป็น shopping mall เป็นเล็กๆนะฮะร้านอาหารเนี่ยมีตั้งแต่ปากซอยแล้วฮะครัว
ค่ะ
อะไรอะครัวอะไรนะพี่ ไม่ใช่ครัวเขาใหญ่ไอ ครัวย่าคา
ค่ะ
มีครัวย่าคานะครับร้านดังๆอยู่บนเขาใหญ่ถ้าเป็น local ที่เป็นอาหารแบบเป็น local เลยเนี่ยจะมีครัวย่าคาครัวเขาใหญ่ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เราออกมาปากซอยเนี่ยเราเจอครัวย่าคาเลยเราเลี้ยวขวาขึ้นไปประมาณสัก
ค่ะ
400-500 เมตรเราก็เจอด่านอุทยานละ
ค่ะ
กลางวันเนี่ย ตอนช่วงเช้าๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับที่ดินแปลงนี้เพราะว่าผมเนี่ยไปกับทีมงานเนี่ยบ่อยๆในช่วงตี 5กว่าๆนะครับเราก็บางครั้งเราก็จะเห็นเก้งเห็นกวางลงมากินน้ำเพราะว่าใกล้ๆที่ดินเราเนี่ยมันจะมีคลองน้ำอยู่นะฮะก็จะมีช้างมีนกมีอะไร
โอ้โห
มีเก้งคือแบบได้บรรยากาศมากเพราะว่ามันติดอุทยานเลยแต่ว่าที่ดินมันเป็นโฉนดนะครับซึ่งมันก็คงไม่มีแล้วอ่ะเพราะว่าแม้กระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
อธิบดีกรมที่ดินท่านยังบอกว่าไปเอามาได้ยังไงที่แปลงนี้นะครับเพราะว่าบ้านแกอยู่ที่นั่นแกก็ยังไม่เคยรู้เลยว่ามีที่แปลงนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ คือตรงนี้ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส sales gallery เสร็จนะฮะก็อาจจะเรียนเชิญพี่ๆถ้าว่างๆก็อาจจะไปจัดงาน ที่นู่นสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็เรียนเชิญพี่ๆไปดูที่ของจริงที่นู่น
ค่ะ
Oh, I'm in love, hard on for today. I've been told, I've been cold, but I've come here to stay.
ครับ ก็ เรา ปี 2549 ครับพี่ก็เข้ามา จดบริษัท KD Asset นะครับแล้วก็เริ่ม ทำอสังหาริมทรัพย์ก็คือ โครงการคอนโดมิเนียม นะฮะในปี 2549 ก็คือเป็นโครงการ The Next Condominium ลาดพร้าว 44 นะครับเป็นโครงการแรก มีเป็น2อาคารนะครับ282 ยูนิตนะฮะในสมัยนั้นก็ประมาณสัก580 ล้านนะครับมูลค่าโครงการนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็ถัดมาแล้วผมก็เปิดมาเรื่อยๆนะครับก็มาเปิด สุขุมวิท52นะครับเป็น The Private Pool Villa นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย The Garden Mix นะฮะแล้วก็The Garden Suite ก่อนแล้วก็ตามมาด้วย Garden Mix นะครับก็ โครงการล่าสุด ในวันนี้ที่เรา จัดงาน Press Conference ก็คือเป็นโครงการ Zennex ที่เขาใหญ่นะครับที่โครงการ Zennex ที่เขาใหญ่ก็จะมีเสน่ห์ค่อนข้างมากนะครับถ้าเทียบกับของที่อยู่ในตลาดในปัจจุบันเนี่ย ของเราเนี่ยก็ถือว่าเรา unique แล้วก็เรา กลุ่มลูกค้าของเราก็คือเป็นกลุ่มที่ niche market จริงๆนะครับเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบ สินค้าที่มีความแตกต่างนะฮะแล้ว ก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองซึ่ง เซนเน็กเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมาก เพราะว่าเป็น Eastern Style ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิถีแห่งตะวันออกนะครับ เจ้าเดียวโครงการเดียวที่อยู่บนเขาใหญ่นะครับ แล้วเราก็เป็นคอนโดมิเนียมออนเซ็นที่แรกบนเขาใหญ่แล้วก็ที่แรกในเมืองไทยด้วยนะครับ
อือฮึเห็นว่าโครงการนี้เราค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดให้กับลูกค้าเป็นไงบ้างคะ
ครับเราใส่ใจมากครับ เพราะเราตั้งแต่ในเรื่องของวิวนะฮะเราเข้าไปดูเนี่ยเราก็มีการคุยกันกับทีมงานว่า เออเราจะทำยังไงดี เราถึงจะเอา วิวที่เรามองเห็นเนี่ยให้ลูกค้าเขาเห็นอย่างที่เราเห็นได้ ตอนที่ เขายังไม่ได้มาที่ดิน เขาก็สามารถเห็นอย่างที่เราเห็นได้ เราก็คิดถึงตรงนี้แล้วก็ไป หา partner นะครับที่ก็ไปได้พรรคพวกที่ฮ่องกงนะครับ ซึ่งเขาสามารถที่จะ เอาเฮลิคอปเตอร์ มาถ่าย รูปขึ้น300ยิงกล้อง 360 องศาให้เราเนี่ยทุก 1 เมตร 1 เมตรขึ้นไป พอเราได้รูปตรงนี้มาเราก็เอามา develop มาออกแบบนะครับ เราก็จะรู้ว่าวิวจริงๆเนี่ยทั้ง 360 เลยเนี่ยด้านไหนสวยสุด ด้านไหนเป็นยังไงนะครับ เราจะควรจะเอาห้องไหนหันไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการใส่ใจในครั้งแรกละนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์แนวความคิดทางการออกแบบทาง ผู้ออกแบบผมทางคุณประคิน แล้วก็ คุณซาร่าโอเว่นะครับ คุณมายุโกะอันโดนะครับ ดรสิงห์อินทรชูโต หลาย ๆ ท่าน AO Agency นะครับ 3 3D นะฮะ A3D นะที่มาทำเรื่องแอนิเมชันต่าง ๆ เนี่ย โอ้โห ก็ เรียกได้ว่าทีมงานเป็นร้อยคน ที่มา ระดมมันสมองในการที่จะพัฒนาโครงการเซนเน็กเนี่ย ให้ ออกมาเป็นผลงานที่ จับต้องได้แล้วก็น่าสนใจนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของ element ในเรื่องของการออกแบบ ในแนวเซนนะครับเซนคือความสงบนะครับ มี 5 element นะครับ ตั้งแต่เรื่องน้ำเรื่องดิน เรื่องไม้ ไฟ แล้วก็metal นะครับ ก็คือพวก เหล็กอะไรต่างๆเนี่ย เราเอาทั้ง 5 element เนี่ยเป็นแนว เป็นจุดนำในการที่จะไปออกแบบโครงการ แล้วก็ทำยังไงให้โครงการเนี่ยกลมกลืนกับธรรมชาติด้วย ไม่ได้ไปทำร้ายธรรมชาติ เหมือนกับที่คุณประคินได้พูดไปนะฮะทั้งเรื่องแสงเนี่ยทำไงไม่ไปทำให้สัตว์ที่เขาอยู่บนเขาใหญ่เนี่ยไปกระทบกับสายตาเขานะฮะไอเรื่องต่างๆ พวกนี้ความกลมกลืนพวกนี้เราก็ต้องใส่ใจ อันนี้ก็คือในเรื่องอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้ เริ่มหาวัสดุนะฮะในแต่ละส่วนในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม้นะครับ เรื่องหลังคา เรื่องพื้น เรื่องเฟอร์นิเจอร์ เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เราได้เดินทางไป แคนาดาไปอเมริกาเพื่อที่ไปหาวัสดุอุปกรณ์นะครับ เก็บมา ไปหาซื้อไปหา ซัพพลายเออร์ที่เขาจะต้องคอยส่งของต่างๆเนี่ยให้เรานะฮะแล้วก็นำมาซึ่งมาพัฒนาในโครงการของเรา เรายังได้ไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อที่จะไปศึกษาในเรื่องของออนเซ็นนะครับอย่างลึกซึ้งแล้วก็เราได้ไปศึกษาในเรื่องของ element ต่างๆในเรื่องของการตกแต่งนะครับเราไปหาของบางอย่างที่สวยๆที่จะไปโชว์ในงานในวันที่ 29 ก็คืองาน Grand Opening ที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้ด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะได้ไปชมกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความใส่ใจในรายละเอียด ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องด้านความปลอดภัยนี่เราให้ความสำคัญมากอยู่แล้วนะฮะเราตั้งแต่ในเรื่องของรั้วในเรื่องของกล้องระบบกล้องวงจรปิดนะฮะในเรื่องรปภ.เราก็คงต้องไป set up กันนะครับว่าจะควรจะมีกี่จุดแล้วก็อยู่ตรงไหนบ้างนะครับเรื่อง Key Asset ต่างๆที่จะเข้าไปในระบบอาคารต่างๆนะครับ ในเรื่องของ บันไดหนีไฟในเรื่องของ ระบบป้องกันไฟไหม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือทุก element ครับพี่ก็เราก็ดูแลหมดนะครับเพราะเรา design by Code Hotel ด้วยนะครับ
และขนาดของโครงการรวมถึงราคาเริ่มต้นจนถึงสูงสุดเป็นไงบ้างคะ
ราคาเริ่มต้นเราก็อยู่ที่ประมาณ3ล้านกว่านะครับจนถึงประมาณไม่เกิน12ล้านนะครับ11ล้านกว่านะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่คนไทยรับได้นะครับไม่ได้เป็นราคาที่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำเกินไปนะฮะอยู่ในถือว่าก็เป็น ราคาที่ ผมมองว่ามันราคามันก็ต้องตอบโจทย์ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วว่าถ้าราคามันแพงขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยหมายความว่าเราต้องมีอะไรให้กับเขาบ้างนะครับลูกค้าก็คงต้องมาดู
อือฮึ
ครับ
ค่ะแล้วมูลค่าโครงการรวมถึงยูนิตเรามีกี่ยูนิตอะไรยังไงบ้างคะ
เรามีรวมทั้งหมดเนี่ย104ยูนิตนะครับแบ่งเป็นตึก Sun เนี่ย51ยูนิตแล้วก็ตึก Moon 53ยูนิตนะครับ ก็ แต่ละยูนิตก็จะมีความแตกต่างนะครับเราก็ develop ขึ้นมาเป็น4 type ด้วยกันก็คือมี regular type นะฮะ small type medium type แล้วก็ large แล้วก็ extra large 5 5 5 5 ไซส์อ่ะขอโทษทีครับ
โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการแรกที่เราบุกต่างจังหวัดแล้วทำไมเราถึงมองเลือกหาดใหญ่เอ้ยเลือกเขาใหญ่คะโทษค่ะ
ผมส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนที่รักป่ารักเขา แล้วก็ชอบไปเขาใหญ่แล้วก็รู้ว่าเขาใหญ่ พื้นที่ ภูมิประเทศบนเขาใหญ่เนี่ยเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เรารู้ว่าตรงไหนมันเป็นพื้นที่ที่สวยเป็นพื้นที่ที่วิวสวยอากาศดีใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกหรืออะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เราคิดว่าเราน่าจะไปทำตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องการที่จะพัฒนา product เนี่ย เพื่อคนในประเทศด้วยไม่ใช่เพื่อต่างประเทศอย่างเดียวนะถ้าเราออกไปตามหัวเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่อื่นเนี่ยก็จะมีต่างประเทศปะปนด้วยนะฮะที่นี่ก็จะเป็น unique ที่เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ ผมก็เป็นคนชอบออนเซ็นด้วยนะฮะก็จะไปญี่ปุ่นเป็นประจำอยู่แล้วเพราะนั้นก็เลยอยากจะให้มีออนเซ็นในเมืองไทยบ้าง
อือฮึ
ครับ
ค่ะแล้วเรามองศักยภาพของเขาใหญ่เป็นไงบ้างคะ
ผมมองว่ายังเขาใหญ่เนี่ยเป็น แหล่งโอโซนอันดับ7ของโลกนะครับตอนนี้ เราเองกลับไม่ตื่นตัวแต่ว่า คนต่างชาติเนี่ย ต้องเข้าใจเขาอย่างหนึ่ง culture ของคนต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยไม่ใช่ไม่อยากมาเขาใหญ่นะครับ แต่เนื่องจากว่าเราเขาใหญ่เนี่ยมันไม่มีสนามบินนะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะนิยมไปเที่ยวที่ที่มีสนามบินลงเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสะดวกสบายการเดินทางต้องไม่เกิน1ชั่วโมงจากสนามบินนี่คือเป็น culture ของคนต่างชาติแต่สำหรับคนไทยเนี่ยเราบอกว่าการที่เราจะไปเที่ยวเขาและอากาศดีใกล้ที่สุดของกรุงเทพก็คือเขาใหญ่ถูกไหมฮะเดินทางก็ประมาณสัก1ชั่วโมงเศษนะครับก็ถึงละ ครับ
ค่ะแล้วจะพูดถึงจุดเด่นของตัวโครงการที่ตั้งของเราอะค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับ โอ้ที่ตั้งของเรานี่ถือว่ามี เป็นทำเลที่ดีมากนะครับก็ เป็นหัวใจของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เลยด้วยซ้ำไปในเรื่องของ location นะครับ ของเราเนี่ยอยู่ตั้งอยู่บน ที่ดินเนี่ยตั้งอยู่บริเวณ ใกล้กับถนนธนรัตน์ซึ่งห่างจากธนรัตน์แค่500เมตรและอยู่ใกล้ๆกับเขาใหญ่เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็เป็น ทำเลที่ถือว่า อยู่ข้างใน500เมตรเนี่ยได้ความเงียบสงบได้วิวได้บรรยากาศของเขาของป่าวิวนะออกมา500เมตร